นั่งตัดคลิปอยู่ครับ น้องหงไปเฮ็ดแจ่วมากินส้มว่าซั่นนะ
ชิมก่อนเลย เลย
เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เอามาให้เบิ่งนำอยู่ ให้คำปรึกษาได้ทุกคนครับ ถ้าผู้ใดอยากเดินเรื่องเองแหน่ อยากจ้างแหน่ เดี๋ยวมีให้ทั้งสองทางครับ
สบายดี สวัสดีจ้า <laughs> เช้านี้น้องหงก็หากะอาบน้ำแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาจะมากินส้มหมากม่วง เฮ็ดแจ่วไปสู่อ้ายทีมกินแซ่บๆ จ้า มาเด้อจ้า ทุกคนมากินส้มหมากม่วงนำน้องหงเด้อจ้า น้องหงกำลังจะไปเฮ็ดแจ่ว จะมาล้างหมากม่วงไว้ก่อน แล้วน้องหงจะเฮ็ดแจ่วเนาะ เฮ็ดไปสู่อ้ายทีมกินอยู่ข้างนอก อ้ายทีมตัดคลิปอยู่จ้า เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดแจ่วนำกันเด้อจ้า <laughs> ล้างหมากม่วงก่อนจ้า ก็ล้างหมากม่วงก่อน ม่วงน้อย <laughs> เป็นตาส้มเขียวแฮง ล้างหมากม่วงไว้ก่อนจ้า แล้วเฮาก็จะเฮ็ดแจ่วนำกันเด้อจ้า โอ้ ตาแซ่บแฮง ล้างม่วงไว้ก่อน แล้วก็สิไปเอาของขึ้นโต๊ะก่อน ลูกค้ามาแล้วจะมาเฮ็ดแจ่ว <laughs> นี่ เดี๋ยวค่อยฝาน เดี๋ยวเราไปเอาของขึ้นโต๊ะก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดแจ่วไปนำกันจ้า มาจ้า มาเฮ็ดแจ่วม่วงกินส้มนำกันจ้า แจ่วม่วง เฮ็ดแจ่วอันเดียวเมื่อกี้นี่ โอ้ย ฝานม่วงกับตอนใหญ่คัก เสร็จแล้วจ้า ไปเฮาย่างไปอ้ายทีมกัน อุ๊ย เป็นตาเผ็ดแฮง
กำลังตัดคลิปอยู่ กำลังรอไอ้รับโหลดออกจากแอปตัดต่อ
หน้าเป็นแดงๆ ว่ะ ฮ้อน
อากาศฮ้อน กินส้มครับ
จ้ะ
นั่งตัดคลิปอยู่ครับ น้องหงไปเฮ็ดแจ่วมากินส้มว่าซั่นนะ
ชิมก่อนเลยนะ
แก้ง่วง
แม่น
ทั้งฮ้อนทั้งง่วงเลยเนาะ
ลุ้นบักคัก ลุ้นเงินเดือนกว่า ตื่นเช้ามาพร้อม โอ้ย เป็นเมนจ่อย
บ่มีแล้วครับ รอเดือนใหม่ครับ ถ้าลุ้นเดือนใหม่เด้อ ผู้ใดลุ้นหลายก็ถ้าลุ้นเดือนใหม่ครับ
เดือนนี้หลุดไปแล้ว
จ้ะ
เดือนนี้เป็นเมนแล้ว อีหยังคือเป็นเมนข้ามเดือนตลอด
หน้าบ่ปกติ
เป็นเมนข้ามเดือน
นะครับ
ก็เลยให้อ้ายเพิ่นลุ้น
มาครับ กินส้มบักม่วงนำกันบัดนี้
จ้ะ มาชิมกัน เปรี้ยวปะ
เปรี้ยว
เอามา
แจ่วก็แซ่บ
ว้า มะม่วงอันนี้คือเปรี้ยวแท้
ขึ้นตาเลยครับ เปรี้ยวหลาย มาแล้วครับ กินนำกันครับ
มาเด้อจ้าทุกคน กินส้มมะม่วงนำกัน
ขออนุญาตคำใหญ่ๆ เลยนะครับ
ใส่หอม หัวหอมพร้อม ตาแจ้งเลย
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ ขอตัวไปเอาน้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม เอาน้ำมาให้ก่อน
มาเด้อจ้าทุกคน แก้ง่วงไปนำกัน เหม็นมาเลย เป็นตาอยากกินส้ม ได้มะม่วงมาจากตลาด ม่วงน้อย เต็มจานเลย เปรี้ยว เผ็ด
แล้ว
กินแล้ว
แซ่บๆ เลย กินแล้วก็กินน้ำตามลงบัดนี้
เจ็บท้อง
ยาระบายที่สุดเลยล่ะ ดีของดีเลยล่ะนี่
แก้ง่วง เข้างานยามคืน หลังคืนที่ 3 บ่
มานั่งเฮ็ดงานอยู่ครับผม เข้างานยามคืน ย่างตรวจอยู่เบิดคืน
หนาว
ยามเว็นก็บ่ได้นอนครับ ก็เลยหาแนวกินแก้ง่วงไว้ ยามคืนก็ย่างตรวจเบิดคืนแล้วครับ มาเฮ็ดงานผม
ยามเว็นมาขายของช่วยเมีย
จ้ะ
แต่ว่าเราก็กินมาใส่
เดือนเมื่อกี้ก็ลุ้นมาเบิดเดือนแล้วครับ ว่ามันสิติดบ่ติด เดือนนี้ลุ้นใหม่ครับ มีหลักฐานอยู่เด้อครับว่าลุ้นอีหลี
ตรวจอันมื้อเช้า หลังจากตรวจแล้วเมนมา เป็นเพิ่นทุกเดือนเลย
เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เอามาให้เบิ่งนำอยู่
ขีดเดียว
ได้ <laughs> ลุ้นใหม่แล้วครับเดือนนี้ <laughs> เดือนเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว เดือนนี้ค่อยเอาใหม่เนาะ
เอาใหม่ว่าซั่น เดือนนี้ก็เอาใหม่ มันเก็บไว้เป็นอย่างดี สองอันแล้ว ที่ตรวจอันคัน
ตรวจไว้
มันเก็บไว้
ตรวจแล้วก็เก็บไว้ครับ อันนี้ผมซื้อมาให้น้องหงตรวจ ซื้อมาเมื่อวานเนาะครับ ตรวจเมื่อเช้านี่นะ ตรวจปุ๊บเมนก็มาปั๊บเลย หลังจากตรวจเสร็จประมาณบ่พอชั่วโมงหนึ่งเมนมา ผลตรวจก็ว่าบ่มี แล้วเมนก็มาอีก ก็เลยเดือนนี้ก็เลยฟ้าวไปก่อนครับ เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ <laughs> เดี๋ยวน้องหงมาแล้วครับ ขอตัวกินบักม่วงจักคราวนะครับผม คนงามมาแล้ว คนงามมาแล้ว
คนงามมาแล้ว ไปปรุงแจ่วใหม่ เมื่อกี้บ่นบ่หวาน ไปใส่น้ำตาลใหม่ เผ็ดแฮง กินส้มเสร็จจังไงรถไอติมก็แล่นมาละ
จ้ะ เดี๋ยวขอตัวกินบักม่วงจักคราวนะครับผม
<laughs> มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกัน
จ้า
เดี๋ยวกินให้เบิ่งอีก หมดแล้ว กินเสยแล้ว
กินบักม่วงแล้วเหรอครับ น้องหงกำลังไปเอาไอติมมากินต่อวันนี้ มาแล้วครับ
รถไอติมมา
รถไอติมแล่นไกลบ่ได้เลย
รถไอติมมา กะจอด กะจอดหา <laughs> เจ้าของเพิ่นเอิ้นเพิ่นมา
เอิ้นเอาเนาะ ไอติม ไอติม เขาเจ้าค่อยจอดมา ย้านเขาเจ้าบ่ได้ยิน เอิ้นบักแฮง
ไอติมนำกัน
นะครับ กินไอติมนำกันครับบัดนี้
จ้า มาเด้อจ้า กินไอติมนำกัน เป็นไอติมกะทิล้วนๆ เลย กินหยังก็ให้ผัวซิมก่อนเบิด
ครับ
กินส้มให้ผัวซิมก่อน
เย็นแก้ว
ใช่ปะ
เย็นแก้ว
น้องจะกินให้เบิ่ง มีถั่วเด้ ถั่วเหลืองเด้ ถั่วดินเด้
ใช่ปะ
แซ่บ
หวานๆ มันๆ เนาะ
หวานมัน แก้เผ็ด
ไอติมเขาเจ้าแล่นขายนำนี่ หนทางนี่แหละครับ แล่นซุมื้อ
เป็นไอติมน้องหงเลย
ระวังเจ็บท้องเด้อ กินของเย็น ยังเป็นเลือดอยู่ เย็นหลายเจ็บท้องเด้
แก้เผ็ด
<laughs> ว่าบ่ได้ครับ ของมัก <laughs> ขาดบ่ได้เลย
ต้องกินทุกมื้อ กินทั้งส้ม กินทั้งไอติม
มัน
แซ่บ
ตัดคลิปแล้วล่ะครับเทื่อหนึ่ง แต่ว่าไปติดลิขสิทธิ์เพลงของเขาในงานเนาะ ก็เลยได้ตัดใหม่ เอาออกจากแอปใหม่ ระหว่างกินบักม่วงก็ตัดแล้วแล้ว พอเอาอัพลงในยูทูบปุ๊บ ตรวจพบลิขสิทธิ์ในช่องของคุณ ว่าซั่นว่า ขึ้นว่าตรวจพบลิขสิทธิ์ก็เลยได้เอามาแปลงเสียงใหม่ครับ
แต่ก่อนเพิ่นมาเช้าหลาย
หืม
แต่ก่อน 10 โมงเช้าเพิ่นสิมาเลยเด้ ก็เลยบ่มีที่ใดกิน เพิ่นเลยเปลี่ยนกะมา
มายามบ่าย
มายามบ่าย มาเฮือใดก็เฮือกินข้าวเช้า
ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องยูทูบเขยเมืองเฟืองนี่แหละ
จ้า
<laughs> กำลังเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ ครับผม เอา ฝากติดตามเราสองคนนำแน่เด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
จ้า
ผู้ใดที่ว่ากำลังแล่นเอกสารอีหยังที่ว่าที่ถามไปเพิ่นก็ตัดสินใจจดแน่ก็มีเนาะบางคู่ แต่ก็ว่าบ่เข้าใจหยังก็ทักถามส่วนตัวได้แล้วจ้า ก็ทักมาได้แล้วล่ะ
ทักมาได้เรื่อยๆครับผม ให้คำปรึกษาได้ทุกคนครับ ถ้าผู้ใดอยากเดินเรื่องเองแหน่ อยากจ้างแหน่ เดี๋ยวมีให้ทั้งสองทางครับ มีข้อมูลให้
แต่ว่าแนะนำ
แต่ว่าสิบอกราคาแต่ละแผงบ่ได้เนาะ เพราะว่าผมก็บ่รู้ราคา
ต้องทักไปถามเพิ่นเอง
ต้องเอาข้อมูลนำทางบริษัทครับผม
ลูกค้าเอาน้ำเปล่า
จ้ะ
นี่พอเอาให้แล้ว ตอนนี้ยังมีสามโต๊ะ
ลูกค้าเข้าร้านเรื่อยๆครับผมมื้อนี้
อากาศดี
แม่น ตอนนี้ลูกค้ากำลังจะออกจากร้านแล้วครับ เก็บเงินแล้ว เดี๋ยวก็สิขอตัวไปเก็บโต๊ะก่อนครับผม
ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า
บาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> กินต่อแล้ว